จบไปแล้วนะคะสำหรับโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ของนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างโตโน่ภาคินที่มีการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงซึ่งภารกิจนี้นะคะเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับยอดบริจาคนะคะตอนนี้ก็ทะลุ ห้าสิบ ล้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อจะนำเงินไปสมทบทุนช่วยเหลือโรงพยาบาลนครพนมและโรงพยาบาลแขวงคำม่วงสปป.ลาว นำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ขาดแคลนล่าสุดนะคะหนุ่มโตโน่ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมโพสต์ภาพปลอกแขนไทยลาวและก็เช็คอินอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนมท่ามกลางเหล่าชาวเน็ตแห่เข้ามากดไลค์และก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายโดยคอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าชื่นชมค่ะน้องฝ่ากระแสดราม่าทุกเรื่องจนประสบความสำเร็จ และก็อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะเขาบอกว่าขอขอบพระคุณที่สร้างสรรค์สิ่งดีๆพลังดีๆและความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับบ้านพี่เมืองน้องของเรานะขอให้ความดีนี้หนุนนำให้คุณโตโน่และครอบครัวและทุกท่านในทีมรวมไปถึงผู้ร่วมบริจาคทุกท่านมีความสุขความเจริญความสำเร็จสมปรารถนาและเจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะวันนี้พวกเราปลื้มใจและมีความสุขมากๆค่ะ